3 เทคนิคที่ทำให้เขายอมเปิดใจค่ะ พูดถึงเรื่องของการเปิดใจนะคะ ไม่เพียงแต่เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของการที่จะเป็นคู่รักเป็นแฟน แต่การเปิดใจนะคะยังสามารถใช้ได้ในทุกๆความสัมพันธ์เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับการที่เรานะคะจะทำความรู้จักกับคนที่เรายังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนค่ะ เทคนิคแรกนะคะ ก็คือในเรื่องของการที่ให้จดจำชื่อค่ะ จดจำชื่อคนที่เราได้พบเจอ แล้วก็ในการสนทนานะคะ ก็ให้พูดเอ่ยชื่อนะคะ แทนที่จะเรียกคุณ เธอ หรือเขาหรือผมนะคะ แต่ให้เรียกชื่อของฝ่ายตรงข้ามค่ะ จะทำให้เขารู้สึกว่ามีความใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ยอมเปิดใจได้ง่ายค่ะ เทคนิคที่2ค่ะ เป็นเทคนิคที่หากเราได้เริ่มมีการสนทนาพูดคุยกันแล้วนะคะ ในเรื่องของการที่เราจะพูดคุยนะคะ เรื่องราวใกล้ตัว เช่น สถานที่ที่ไปอาหารที่ทาน เรื่องราวในครอบครัว หรือการใช้ในชีวิตประจำวันงานอดิเรก เรื่องราวเหล่านี้นะคะทำให้คู่สนทนาของเรานะคะ ยอมเปิดใจได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าคุยในเรื่องของชีวิตประจำวันความเป็นไป ก็จะเป็นหัวข้อนะคะที่คุยแล้วทำให้เกิดความเชื่อมโยงกันง่ายขึ้นค่ะ เทคนิคที่3ค่ะ ในเรื่องของการเลียนแบบท่าทางค่ะ มนุษย์เรานะคะจะรู้สึกเชื่อมโยงกันนะคะ ในการที่คนเรามีลักษณะคล้ายๆกันค่ะ การที่เลียนแบบท่าทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลักษณะการยิ้ม การพูดคุย หรือการวางมือ การวางขา การวางท่าทาง เลียนแบบท่าทางต่างๆค่ะ ตรงนี้เองนะคะจะทำให้คนเราที่เราได้สนทนาด้วย พูดคุยด้วย หรือได้พบเจอด้วยค่ะ เขาจะรู้สึกเป็นกันเองมากขึ้น หากเรานะคะมีลักษณะการท่าทางที่คล้ายๆกันค่ะ ด้วย3เทคนิคนี้เองนะคะ ก็จะทำให้คนที่เราไปพบเจอหรือคนที่เราได้ไปสนทนาด้วยอะค่ะ ก็จะเกิดเป็นความรู้สึกที่เชื่อมโยงนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่คล้ายคลึง และนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้เขานะคะ สามารถที่จะพูดคุยและเปิดใจในการที่จะคุยรายละเอียดเชิงลึกลงไปได้อีกค่ะ